สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ส่วนในกรณีของตัวเองเนี่ย จะไม่ได้เป็นลักษณะของการกู้เงิน กับสหกรณ์ของตัวเองที่ใช้บริการของสหกรณ์เนี่ย จะเป็นในเรื่องของการออมค่ะ เพราะว่าอย่างการออมเนี่ย สืบเนื่องจาก คือเป็นคนที่ศึกษาเรื่องการออมเนี่ยตั้งแต่ เริ่มทำงานเริ่มเรียนจบต้นๆนะคะก็คือก่อนที่จะทำงานเนี่ยก็จะวางแผนเรื่องการออมแล้ว ก็คืออย่างเช่นที่แรกเนี่ยที่ทำงานเนี่ยเป็นพนักงานราชการ ก็จะเป็นสมาชิกของสหกรณ์ตั้งแต่ที่แรกเลย แล้วก็จะออมเงินไว้ส่วนหนึ่ง เข้าสหกรณ์ของที่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าเราคิดไว้แล้วว่าเราจะต้องมีเงินหลายกองคือเงินฉุกเฉิน เงินที่แบบว่าเอ้ยเราไม่มีงานทำประมาณ3 เดือนเนี่ยเราจะทำยังไง แล้วก็พอมีวันหนึ่งมีโอกาสได้เข้ารับราชการ มันจะมีช่วงรอยต่อระหว่างที่เงินตกเบิกที่เรายังไม่ได้เลย เราก็มีเงินของสหกรณ์ที่เก่าตรงเนี้ย คือเป็นเงินสำรองฉุกเฉินที่เราใช้ระหว่างรอเงินเดือนตอนที่เรารับราชการที่ใหม่ แล้วพอเรารับราชการที่ใหม่ปุ๊บที่กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ย ก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์เลยเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว คือรับราชการประมาณอายุ29 30ประมาณเนี้ยค่ะ เราก็จะวางแผนเรื่องการออมเลย ก็คือเป็นสมาชิกคือออมครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะ500 บาทกับสหกรณ์ แล้วก็ ออมมาเรื่อยๆ คือเราตั้งเป้าหมายว่า ถ้าเรา จะเกษียณอายุ60แล้วเราอยากมีเงิน1 ล้านบาทกับสหกรณ์เนี่ย เราจะต้องออมเงินเดือนละเท่าไหร่ถึงจะมีเงิน1 ล้านบาท แต่เราก็ไม่ได้ออมก้อนใหญ่เลยกับสหกรณ์ เราใช้วิธีการที่เวลาเราได้ปรับเงินเดือน เราก็จะมาเพิ่มค่าหุ้นกับสหกรณ์ขึ้น ปีละ100 200 300คือจะขยับแบบนี้มาตลอด แล้วก็กบข ก็จะสะสมกบขเพิ่มตลอด โดยใช้วิธีการเดียวกับมีแนวคิดเดียวกับสหกรณ์คือ เวลาที่ได้รับเงินเดือนมาได้ปรับเงินเดือนเพิ่ม เราก็จะเพิ่มกบข เพิ่มกับสหกรณ์ทำแบบนี้เรื่อยๆขึ้นมาค่ะแล้วก็เวลามีเงินปันผลของสหกรณ์เนี่ยไม่เคยนำเงินปันผลสหกรณ์มาใช้เลยจะซื้อหุ้นคืนหมด จนมาช่วงหลังๆที่สหกรณ์ไม่ให้ซื้อ 100% เราก็ซื้อคืนกลับไป 50% แล้วส่วนอีก 50% ที่เหลือก็ไปฝากเป็นเงินออมทรัพย์พิเศษ ก็คือจะวางแผนแบบนี้ตั้งแต่การทำงาน แล้วพอมาช่วงอายุการแต่งงานเราก็จะวางแผนเรื่องการแต่งงานว่าถ้าเราจะแต่งงานอายุประมาณนี้คือเราก็เริ่มเก็บ เงินเก็บทองคือ กับสามีนะคะคือช่วยกันเก็บมาตลอด มันทำให้การแต่งงานของเราเนี่ยเราไม่ได้ไปกู้หนี้มาเพื่อการแต่งงานมันเลยทำให้เรามีเงินก้อนสำหรับการแต่งงานเนี่ยมาลงทุนคือเงินสินสอดเงินอะไรเราไม่ได้ไปยืมไม่ได้ไปกู้ยืมสำหรับการแต่งงานเลยแม้แต่บาทเดียว พอแต่งงานเสร็จปุ๊บเราก็จะมีเงินเนี่ยเงินสินสอดเหลือเงินสินสอดตรงเนี้ยเราเอามาลงทุนไปซื้อคอนโด แล้วก็เอาไปซื้อที่ แล้วก็พอแต่งงานปุ๊บโอเค step ต่อไปคือการมีลูก วางแผนว่าถ้ามีลูกคนแรกเนี่ย วางแผนเลยนะคะ มีลูกคนแรกเนี่ยสองคนเนี่ยช่วยกันเก็บเงินเอาฝาก ตอนนั้นฝากในธนาคารส่วนหนึ่งของลูกก็จะแบ่งกัน คือลูกคนแรกเนี่ยเก็บเงินไว้ได้100,000 บาทถึงจะมีลูกคนแรกก็คือภายใน2 ปีก็คือช่วยกันเก็บพอมีลูกคนแรกปุ๊บมันก็ไม่กระทบกับเงินอื่นๆคือเรามีเงินสำรองตรงนี้ไว้แล้วแล้วก็คือเราก็เบิกสวัสดิการของเราได้เรื่องค่าใช้จ่ายในการ คลอดลูกสามีก็เบิกได้ก็คือมีเงินตรงนี้คือเราไม่ต้องไปหยิบเงินตรงอื่นมาเลยแล้วเงินที่ได้จาก ของประกันสังคม สามีก็จะหักให้ลูกเลยเข้าบัญชีให้ลูก คือก้อนเนี้ยคือมันเป็นเงินออม พอออมมาได้สักระยะหนึ่งพอเริ่มมีออมเราก็เริ่มมองถึงการลงทุน ก็คือตอนนี้ก็คือวางแผนไปยันเกษียณเลย ก็ตอนนี้มีที่อยู่แปลงหนึ่งอยู่ที่ราชบุรีคือตอนนี้เราก็เริ่มทำโคกหนองนาคือเริ่มขุดที่ไว้เริ่มลงต้นไม้ไว้เพราะบางทีเรามีความคิดว่าตอนนี้คือมีอยู่แปลงหนึ่งเราแบ่งเป็นการปลูกป่าให้ลูกคือลูกอายุ20เนี่ยเราสามารถตัดต้นไม้ที่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจขายได้คืออีก20ปีเราเกษียณเนี่ยเราสามารถขายต้นไม้ตรงนี้ได้คือ20ปีแล้วตอนนี้ ในสหกรณ์เนี่ยคือออมมาแล้ว10ปีมีเงินครึ่งแสนอยู่ในสหกรณ์เพราะฉะนั้นเป้าหมายของหนูคืออีก20ปีที่จะเกษียณเนี่ยลองคำนวณแล้วเนี่ยถ้ายังฝากแบบนี้ทุกเดือนแล้วจะได้เงินปันผลที่ 6% แบบเนี้ยเงินในสหกรณ์จะมีอยู่ประมาณเกือบ2ล้านซึ่งกบข.ตอนนี้ ออม 15% เต็มเลยแล้วเลือกแผนการลงทุนสมดุลตามอายุ คือลองคำนวณของกบข.แล้วเนี่ยถ้าเกษียณแล้วจะมีเงินอยู่ที่กบข.ประมาณ4ล้านกับสหกรณ์อีก2ล้านนี่คือเงิน6ล้านที่จะมี แล้วบวกกับเงินบำนาญที่เราใช้แล้วเรากลับไปอยู่บ้านเรามีโคกหนองนาซึ่งเราไม่ได้ไปทำตอนที่อายุ60ตอนอายุ60คือเราไปเก็บผลผลิตที่เราทำณตอนนี้ไว้เพราะฉะนั้นก็วางแผนว่าอนาคตที่เกษียณเนี่ยคือไม่ได้ลำบากหรือวางแผนเกษียณตั้งแต่เริ่มทำงานไม่ได้มาวางแผนเกษียณ คืออีก10ปีจะเกษียณอีก5ปีจะเกษียณคือมันไม่ทันแล้วก็อยากจะบอกน้องๆที่เข้ามาทำงานเนี่ยเขามองไม่เห็นเรื่องประโยชน์ของการออมเขามองไม่เห็นเรื่องประโยชน์ของดอกเบี้ย บางท่านเนี่ย มีพี่ๆที่ทำงานเนี่ย คือวางแผนไว้เลยนะว่าถ้าได้ดอกเบี้ยเงินปันผลมาเนี่ยจะเอาไปทำอะไร คือคุณยังไม่ได้เห็นเงินเลยแต่คุณวางแผนที่จะใช้เงินในอนาคตแล้ว แล้วหนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีบัตรเครดิตเลยสักกระใบหนึ่ง เพราะมีความรู้สึกว่าบัตรเครดิตมันคือการใช้เงินในอนาคต ซึ่งถ้าเราวางแผนดีๆเราก็ไม่จำเป็นคือบริบทของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างของหนูเนี่ยโชคดีที่ได้สามีเป็นแนวคิดเดียวกับเราคือเก็บเงินออมเงินแบ่งเงินให้ลูกแบ่งเงินในหุ้นแบ่งเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ คือเราไม่ได้มีมากแต่เราก็หนี้เราก็มีแต่ส่วนมากที่หนี้ที่เรามีเนี่ยจะเป็นหนี้ดีซะมากกว่าหนี้เสียไม่เคยเป็นหนี้อุปโภคบริโภคเป็นหนี้ที่ดินเป็นหนี้คอนโดมีคอนโดอยู่ห้องหนึ่งก็ได้มาจากเงินก้อนแรกที่หลังจากการแต่งงานก็คือไปซื้อคอนโดแล้วก็ตอนนี้ก็ ปล่อยคอนโดเช่าที่ชลบุรีก็มีอยู่ห้องนึงแล้วก็ที่บ้านก็มีที่แล้วเรื่องวางแผนคือบางทีเนี่ยเราหักเงินเนี่ย จะเป็นคนที่ว่า ออมก่อนแล้วค่อยใช้เงินเดือนเหลือเท่าไหร่ใช้เท่านั้น คือถ้าใช้เงินที่เหลือจากการออมเนี่ยคือเรามองไม่เห็นไงคะว่ายอดเงินเนี่ยคือมันออมไปแล้วเนี่ยเหลืออยู่แค่เนี้ยคุณต้องบริหารจัดการให้ได้ว่าคุณต้องใช้ก้อนเนี่ยให้พอแล้วอย่างของลูกเราก็มีออมไว้ให้ลูกอย่างลูกเนี่ยเมื่อก่อน ถ้าสมัยเราก็พ่อแม่ก็จะให้ไปฝากธนาคารเนาะแต่เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไป เราก็จะเป็นแนวที่ว่าไปซื้อหุ้นให้ลูกแทนแล้วก็สอนให้ลูกเนี่ย รู้ว่าคือการออมนะประโยชน์ของการออมนะมันเป็นยังไง จะประมาณเนี้ยค่ะ